อยู่กับลูกค้า Hyundai Staria สองพันยี่สิบสาม สดๆจากศูนย์เลยค่ะ จอเดิมติดรถมี CarPlay มาให้แต่ไม่มีฟังก์ชันให้ดูยูทง YouTube เลย ลูกค้าเลยเข้ามาให้เรานะคะ ติดตั้งกล่อง CarPlay ให้นะจ๊ะ ใช้เป็นตัวโปรตัวท็อปสุดเลย ไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องรื้อจอใดๆนะคะ ประกันไม่ขาดด้วยนะ ใช้งานจอได้คุ้มค่ามากขึ้น ใช้งานรถได้มีความสุขมากขึ้น เดินทางไปไหนกับครอบครัวก็มี YouTube มี Netflix ต่างๆไว้ให้สมาชิกร่วมทางได้ดูนะคะ ไอคอนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เพียงแค่เสียบอุปกรณ์ไว้ช่อง ยู เอส บี นะคะ สตาร์ทรถก็เขาก็จะบูตหน้านี้ขึ้นมาให้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไร ใช้งานง่าย แชร์เน็ตจาก hotspot ก็ได้ หรือว่าจะซื้อซิมเน็ตมาใส่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ ระบบเดิมๆก็ยังใช้งานได้นะคะ control พวงมาลัยต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติ เร่งเสียงเบาเสียง เปลี่ยนเพลงนะคะ ผ่าน control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ สามารถเชื่อมบลูทูธคุยโทรศัพท์ผ่านระบบกล่องได้นะคะ รับสัญญาณเสียงได้ดีนะคะ
ตามคำเรียกร้องครับ โรงงานเลยครับผม
ตัวทีวีออนไลน์ก็มีมาให้นะคะ เป็นแอป Look ที วี ลูกค้าสามารถล็อกอิน Gmail นะคะ เข้ากับตัว Play Store ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบได้นะคะ การใช้งานก็จะคล้ายๆกับตัวจอ Android เลย เป็นสินค้าที่เหมาะกับรถรุ่นใหม่ๆนะคะ ในตอนนี้จอเดิมติดรถสวยอยู่แล้ว แต่ฟังก์ชันไม่มี ไม่อยากเปลี่ยนจอ ไม่อยากยุ่งกับระบบต่างๆของรถยนต์นะคะ ก็จะต้องติดตั้งเป็นเจ้าตัวกล่อง CarPlay ตัวนี้เนาะ
บบแล้ว คือนอกสารระบบนะ ใช่ครับเขาไม่มีเอกสาร
ก็จะคล้ายๆกับจอ Android เลย คือเลือกสเปคแรง เขาก็จะอัปโหลดรวดเร็วทันใจนะคะ กดปุ๊บมาปั๊บไม่ต้องรอแบบนี้ ลองดูแผนที่กันบ้างดีกว่า Google Map ก็มีให้เหมือนกัน ทรัพย์เจริญประดับยนต์ คำสั่งเสียงก็ใช้งานได้นะคะ แป้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษใช้งานได้เหมือนกันเลย อย่างบางท่านนะคะ ที่บ้านมีรถหลายคันเนี่ยติดตั้งกล่องตัวนี้ไปนี่คุ้มเลยนะคะ เพราะรถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะมี ตัว CarPlay มาให้หมดแล้วเนาะ เราก็สามารถไปเสียบเล่นกับรถคันอื่นได้นะ
โรงงานที่ เราสี่คนอยากมามากที่สุดโรงงานหนึ่งและ
คุ้มมาก
คนดูก็พิมพ์มา
นะคะกดปุ๊บมาปั๊บลื่นไหล
รีวิวมันฝรั่งเลนำเข้าจากอเมริกา รสมันฝรั่ง
ท่านใดสนใจนะคะ กล่อง CarPlay กำลังหาตัวเพิ่มฟังก์ชันให้กับรถอยู่นะ ก็ติดต่อสอบถามทรัพย์เจริญประดับยนต์ของเราได้นะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายรุ่นหลายราคานะ แต่ถ้าเป็นตัวที่เล่นดีที่สุดก็จะเป็นตัวโปรตัวนี้นะคะ ไปแล้วจ้า ไว้แอดมินมาแนะนำสินค้าดีๆให้ได้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า